ทุกคนจ้าฉันซื้อเค้กมาฝากทุกคนมาทานกันจ้ะ
มาสิทุกคน คุณสิเขาอุตส่าห์ซื้อมาฝากนะ เร็วๆ
นี่เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
หนูดาว มาพอดีเลย เค้กจ้ะฉันซื้อมาฝากเห็นลักษณะรูปร่างแล้วก็ เค้กอันเนี้ย หนูดาวน่าจะถูกใจ
โอ้ ขอดูหน่อยสิคะคุณสิ โอ้ นี่ เค้กสตรอเบอรี่เปิดดูก่อนนะ โห
ใช่จ้ะเค้กสตรอเบอรี่ ชอบไหมจ๊ะ
ค่ะ
อุ้ย บอกว่าถูกใจบอกว่าชอบแต่ว่าหน้าตาไม่เห็นดูจะชอบเลย ทำไมล่ะหนูดาว ยังโกรธพี่อยู่เหรอ พี่ขอโทษนะถ้าพี่ทำอะไรผิดไปพี่ไม่ได้ตั้งใจนะ
ดาวไม่ได้โกรธพี่สิค่ะ
แน่เหรอ
ค่ะ
ถ้าหนูดาวไม่ได้โกรธพี่ถ้าอย่างนั้น ทานเค้กสตรอเบอรี่ของพี่ด้วยนะมาซ้อมมาเร็ว ช้อนช้อนช้อนเดี๋ยวตักให้ โอ้ย คำนี้นะคำนี้โอ้โห อ่ะ ไม่โกรธก็ทานสิจ๊ะ
ดาวทานเองดีกว่าค่ะ
พี่ป้อนให้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ นะ
นะ
ดีค่ะ
อุ้ย ตายแล้วเป็นยังไงบ้างเปื้อนไปหมดเลยอ่ะ
พี่สิคะ
ก็เป็นเปื้อน
ดาวเช็ดเองค่ะ
พี่ก็อยากจะช่วยอ่ะแค่นี้เป็นอะไร
หยุดเดี๋ยวนี้นะคะ
หยุดก็ได้พี่ว่า พี่คงถึงเวลาที่จะต้องหยุดสักทีละ พี่หยุดแล้วอ่ะ เธอก็อย่าลืมหยุดด้วยนะ
ดาวขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะคะ
สิ
วัดมา อยู่ตรงนี้นานหรือยังคะ
มีอะไรกันเหรอ
ไม่มีอะไรค่ะ เอาเค้กมาให้เด็กๆเฉยๆ
BugabooInter